ไป
I am Knife Man!
<laughs> ฉันคือผู้ชายถือมีด
Get away from me, you creep!
เฮีย
Tommy, help me!
ทอมมี่ช่วยฉันด้วย ฉากนี้ได้อยู่ทอมมี่กำลังขึ้นบันไดอยู่เลยเฮียวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอยู่คนเดียวตอนนี้
Tommy,
ทอมมี่ช่วยด้วยกูอยากให้เห็นความน่ากลัวความตื่นตระหนกตกกระจายมึงอะอยากเห็นสีหน้ามึงอะปิดหน้าทำไมตอนนี้เป็นฉากที่ฆาตกรกำลังวิ่งมาปุ๊บ
help me!
เมื่อกี้ฉากขำครับทุกคนเป็นฉากที่ทอมมี่กำลังเสียใจมากๆเลยที่รู้ว่าบ๊อบบี้ตายแล้วหน้ามึงไม่เห็นเศร้าเลยวะ3 2 1เอาแล้วมึงเด้งกูออกเงี้ยนะมึงบ้าปะเนี่ย แม่งเอ้ยบังซีนกูอีกเป็นตากล้องคนเดียวเลยมันเหนื่อยเนี่ย อันเมื่อกี้คนในตุ๊กตาเป็นตอนที่ทอมมี่ฟาดปุ๊บฆาตกรตกลงมาก็3 2 1เอ้ยนี่ได้เลยอันนี้คืออะไรอ่ะมึงรู้ไหมเนี่ยว่าฆาตกรมันจะฆ่ามึงเนี่ยมึงพิลี่พิไลเหลือเกินเนี่ยก็โดนฆ่าหรอกไอ้หนู ลองก่อน ทำอะไรของมันวะน่ะแต่กดไลค์ให้ฆาตกรก่อนตาย สวัสดีครับอยู่กับช่องผมKRACIDRIDนะผมวันนี้อยู่ในเกม Knife Man นะผมผู้ชายถือมีดนะซึ่งเรารับบทเป็นตากล้องที่จะต้องถ่ายหนังสยองขวัญกันคนที่รับบทก็น่าจะเป็นเพื่อนๆเรา3คนตรงหน้านี้เองนะครับผมเราหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายมุมนี้สวยอยู่เริ่มครับ
They say there was a murder in this house.
เอ้ย มันมีฆาตกรรมในบ้านหลัง นี้ด้วยนะเว้ย
Everyone who lived here died from a horrible knife attack.
ทุกใคร ที่อาศัยอยู่ที่เนี่ยจะถูกแทงด้วยมีดอย่าง โหดร้าย
This is where the story of Knife Man comes from.
นี่คือเรื่องราว ของชายถือมีด
His name in front of the mirror and kill again.
ถ้าเกิดว่าท่องชื่อบนหน้ากระจกอ่ะเขาจะมา หาแต่ฉันไม่กลัว
But no silly story like that.
เรื่องไร้สาระแบบนั้นหรอกนะ
That he's not real.
พวกเราจะโชว์ให้ดูนะว่ามันไม่มีอยู่จริงฉากต่อไป ตอนนี้เราต้องฉายฉากที่ไปหน้าห้องน้ำนะผมแล้วก็ เรียกชื่อฆาตกร ไหนดีวะ ให้มัน smooth หน่อยดิ มองหน้ากูทำไมเนี่ยผมว่าตรงนี้กำลังดีแต่ต้องซูมไปด้วย ไป โอเค ได้อยู่แหละ อันนี้เป็นฉากที่ต้องเรียกฆาตกรออกมาต้องตรงนี้ว่ะไม่ได้ นี่มาตรงนี้แหละ
Knife Man, Knife Man,
Knife Man, Knife Man, Knife Man.
นี่เรียก
Knife Man, Knife Man, Knife Man.
ฆาตกรกันเต็มมาหมดเลย มาเรียบร้อยโอเคฉากถัดไปเหมือนเดิมครับต้องให้ดู react สีหน้า โอเค ได้อันนี้เป็นฉากที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ออกมาจากห้องน้ำ
I guess the Knife Man is not real after all.
ฉันเดาว่า ผู้ชายถือมีดอะไรเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกนะโอเค ตอนนี้ฆาตกรมาจากห้องน้ำนะผมออกมาปรากฏตัว
I am Knife Man!
ผมว่ามันยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่วะนี่ต้องประมาณตรงนี้ไป
I am Knife Man!
<laughs> ฉันคือผู้ชายถือมีดโอเค อันนี้เป็นตอนที่เขาขว้างมีดโอเคน่าจะตรงนี้แหละผมว่าต้องเอามีดมาตรงกล้องครับผมมันถึงจะน่าจะสมจริงกว่า3 2 1ไป อีกรอบนึงมันขว้างมีดตรงไหนวะตรงนี้เหรอ อย่างเงี้ยแหละโอเคไปต่อเอานี้ไอ้ใครตายคนเสื้อสีแดงนะผมชื่อใครว่าตรงนี้น่าจะโอเคสุดแล้วแหละ โอเคตรงนี้แหละ3 2 1ไอ้ใครตาย โอเคได้อันนี้เป็นฉากวิ่งไล่ ฮะ ฆาตกรกำลังไล่บ๊อบบี้อยู่น่าจะตรงนี้ได้อยู่3 2 1
Get away from me, you creep!
เหี้ย
Tommy, help me!
ทอมมี่ช่วยฉันด้วย ฉากนี้ได้อยู่ทอมมี่กำลังขึ้นบันไดอยู่เลยเฮียวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอยู่คนเดียวตอนนี้น่าจะประมาณนี้ ทอมมี่วิ่งขึ้นบันได เข้าห้องไปอย่างเงี้ยแหละได้ เป็นตอนที่ทอมมี่กำลังค้นหาอะไรบางอย่าง มันเป็นไม้เบสบอลนะทุกคนนึกว่าสากไอ้สัตว์ <laughs> โอเคแต่ผ่านบ๊อบบี้ อยู่ในห้องมุมห้อง
Tommy,
บ๊อบบี้ช่วยด้วยกูอยากให้เห็นความน่ากลัวความตื่นตระหนกตกกระใจมึงอะอยากเห็นสีหน้ามึงอะปิดหน้าทำไมตอนนี้เป็นฉากที่ฆาตกรกำลังวิ่งมาปุ๊บ
help me!
เมื่อกี้ฉากขำครับทุกคน โอเค ได้ผ่านประมาณนี้ไหม นี่มีใบไม้อ่ะ อ่ะ3 2 1ไป
Time to get knife.
<laughs> นี่ตายเลย เป็นฉากที่ทอมมี่กำลังเสียใจมากๆเลยที่รู้ว่าบ๊อบบี้ตายแล้วหน้ามึงไม่เห็นเศร้าเลยวะ3 2 1
Bobby, <laughs> oh no!
ไปคราวนี้ฆาตกรเขาต้องตามหาอีทอมมี่อ่ะประมาณนี้3 2 1เอาแล้วมึงเด้งกูออกเงี้ยนะมึงบ้าปะเนี่ย แม่งเอ้ยบังซีนกูอีกไป อย่างเงี้ยแหละเป็นตากล้องคนเดียวเลยมันเหนื่อยแหละประมาณนี้น่าจะได้นะผมว่าอย่างเงี้ยแหละมา3 2 1 action ตึบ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  โอเค อันเมื่อกี้คนอันนี้ตุ๊กตาเป็นตอนที่ทอมมี่ฟาดปุ๊บฆาตกรตกลงมาก็ มาเนี่ย3 2 1มาอีกรอบนึง3 2 1เอ้ยนี่ได้เลย โอ้ช็อตสวยงามมากเพื่อนตอนนี้ทอมมี่กระโดดลงผมว่าน่าจะต้องถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ได้ โอ้ยเหี้ยเห็นแต่หัวมึงทำทำไมวะเนี่ยเพดานเนี่ยไม่เห็นเพดาน3 2 1เฮ้ยยังสวยเลย3 2 1หรือว่าต้องเดินตามวะผมว่าเดินตามน่าจะดีกว่า อ่ะไปเดินตาม3 2 1ไป โอเค ตอนนี้ทอมมี่มองรอบๆตัวหาอะไรสักอย่างหนึ่ง มานี้ โอเค ฉากนี้ผมว่าฉากเนี้ยต้องก้ม เพราะหน้าตัวละครก้มโอเค3 2 1โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะมึงรู้ไหมเนี่ยว่าฆาตกรกำลังจะฆ่ามึงเนี่ยมึงพิลี่พิไลเหลือเกินเนี่ยก็โดนฆ่าหรอกไอ้หนู อ่ะค้ำหา แล้วไงต่อ โอ้โคตรชิว นี่เป็นฉากที่ฆาตกรลุกขึ้นมา
Knife Man! Now I kill you too!
ไม่ได้วะ
Knife Man! Now I kill you too!
ได้อยู่เป็นฉากที่ฆาตกรกำลังมา น่าจะตรงนี้ได้ ลองก่อน ทำอะไรของมันวะน่ะไปกดไลค์ให้ฆาตกรก่อนตายมันไม่ใช่แล้วอันนี้ เป็นฉากที่ฆาตกรต้องวิ่งมา อันนั้นไม่นับ3 2 1ต่อไป ทอมมี่ทำอะไรสักอย่าง ตรงนี้ ดึงเครื่องตัดหญ้าไป นี่เป็นฉากที่ ฆาตกรโดนล่าอีกที ฆาตกรกลัวเครื่องตัดหญ้าวิ่งไปนู่นละ3 2 1ไป โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เฮีย ไม่ได้ตรงนี้โอเคไหม ว่าตรงนี้ดีวะ ตรงนี้กำลังดีอ่ะผมว่า3 2 1เยี่ยมวิ่งเร็วจังอะผ่านกล้องกูเลย3 2 1 โอเคผ่านเอานี้เราต้องถ่ายช็อตที่แบบว่าฆาตกรโดนเครื่องตัดหญ้าทับอย่าให้เห็นบ๊อบบี้นะบ๊อบบี้โปรยซอสอยู่ก็ต้องเห็นหน้าทอมมี่3 2 1ได้แล้วอ่ะต่อไปถ่ายฆาตกรกำลังโดนฆ่า อ๋อแล้วมันไม่ใช่คนจริงๆนะตอนนี้กลายเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิมแล้วตุ๊กตาข้าวโพดกูโอเค3 2 1
Like Knife Man got.
รู้สึกว่า ผู้ชายถือมีดจะถูกกำจัดแล้ว แค่นี้เหรอ มันแป๊บนึงผมว่ามันไม่สวยเว้ยถ้าตายจบแบบนี้ต้องถ่ายซีนบ้านด้วยค่อยๆ ขยายเป็นซีนบ้าน3 2 1
Like Knife Man got.
ดูเหมือนว่าผู้ชายถือมีดจะ
No.
ตายแล้วแหละ ได้มั้งอ่ะโอเค ทำหนังสำเร็จมีการเล่นวิดีโอแล้วโอ้โหมึงตัดต่อไวมาก นี่เรื่องเล่าในบ้านนี้มีฆาตกรอยู่นะ
Died from a horrible
ใครก็ตามที่อาศัยอยู่ที่เนี่ยจะต้องตายด้วยมีดของเขา
Knife Man.
เรื่องราวของผู้ชายถือมีดไงล่ะ
You chant his accursed name.
ถ้าเกิดว่าพูดชื่อหน้ากระจกในห้องน้ำนะเขาจะปรากฏตัว แต่เราไม่กลัวเรื่องสาระแบบนั้นหรอกเราจะท้าทายและแสดงให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีจริง นี่ไปแล้ว
Knife Man, Knife Man,
นี่
Knife Man, Knife Man, Knife Man.
ได้อยู่
I guess the Knife Man is not real after
ฉันเดาว่าผู้ชายถือมีดมันไม่มีอยู่จริงหรอก นี่ปรากฏตัวแล้ววับแม่ ฉันคือผู้ชายถือมีด วับโอ้โห โดนปัก <laughs> ไอเด็กนี่เล่นดียังวะ ทอมมี่กูวิ่งไปก่อนเลย โดนบ๊อบบี้กู แล้วศพไอ้คายมันหายไปไหนวะน่ะทอมมี่วิ่งขึ้นบันไดอยู่ ปึ๊บ หาอาวุธ เจอแล้วสากอันนึง แต่ไม่ทันว่าบ๊อบบี้ตายห่า
Time to get knifed.
งับ
Bobby, <laughs> oh no!
ทอมมี่เสียใจเฮีย ป๊บใช้ได้ใช้ได้ สากงับ โอ้โห ทำโคตรเหมือน นี่ โคตรดี เป็นเครื่องตัดหญ้าครับไป อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมว่ามันกระตุกกระตุก โคตรชิวอะไอ้เหี้ยเป็นการโดนล่าที่โคตรชิวอะ ตื่นแล้ว
Knife Man! Now I kill you too!
เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> มับ นี่สาดกระเซ็น
Looks like Knife Man got knifed.
โอเค เย้ สุดยอดทุกคนทำได้ดี เอ้ยหนุกดีว่ะ อ่ะแล้วก็เราก็กลับมาทำหนังใหม่ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วย จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย